สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่องบอร์ดก่อนนอน และวันนี้ผมจะชวนคุณมาจัดกิจกรรมที่คุณจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของสิ่งนี้ครับ Marvel Zombie ครับผม Kickstarter All in Plate นะครับ หรือว่า Devourer Pledge จะประกอบไปด้วยนะครับ กล่องทั้งหมดนะครับ ไปดูได้เลยใน Kickstarter นะครับ Pledge Devourer Pledge ใหญ่สุดนะครับ ก็คือได้กล่องทั้งหมดนะครับ รวมกับสิ่งนี้ครับด้านหลังผม Galactus ยักษ์ครับผมนะครับ ก็คือเป็น pledge ที่ได้ครบจริงๆนะครับ ด้านหลังนี่ไม่ใช่มีแค่ Galactus นะครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Quicksilver เว้ย แม่งอยู่ในกล่องนี้ด้วยนะผมเนี่ยชอบมากเลย Quicksilver มาดูกันครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าผมไอตัวเนี้ยเข้ามาเว้ย แล้วผมรู้สึกว่าเฮียแบบอยากจะมีกิจกรรมแบบมันๆอ่ะ มันๆเท่ๆแบบอบอุ่น มีความเป็นแบบชาวช่องอะไรอย่างงี้ทำกิจกรรมด้วยกันครับ ก็เลยคิดว่าสิ่งนี้แหละ เป็นไปได้สุดแล้วนะครับ คือผมอ่ะให้ผมแจกเองไม่ไหวครับ แต่เรามาร่วมกันได้ มาจัดร่วมกันครับ ก็คือผมจะ ขายสุ่ม ขายกล่องสุ่มคุณนะครับ สุ่มละ 3,000 นะครับ และใน บรรดาพูลที่ทุกคนลงกันมาเนี่ย จะมีคนหนึ่งได้ทั้งหมดนี้ไปครับ ก็คือจะเป็นหนึ่งอยู่ในหนึ่งในสุ่มที่เราสุ่มกันนะครับ แต่ ไม่ใช่แค่มีแค่นี้ครับ จะเล่าให้ฟังครับผม ก็คือกิจกรรมสุ่มก่อนนอนครั้งที่1นี้นะครับ <laughs> ไม่รู้จะมีครั้งเดียวหรือเปล่า ก็คือจะขายสุ่มสุ่มละ 3,000 ครับ โดยที่ คุณจะได้เกมนะครับ ราคาไม่ต่ำกว่า 3,000 นะ MSRP วงเล็บรวมส่งแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจ่าย 3,000 นะครับ แล้วคุณนั่งรออยู่ที่บ้านเลยนะครับ จะมีบอร์ดเกมไปส่งให้คุณถึงบ้านครับผม โดยที่นะครับบอร์ดเกมที่อยู่ในกล่องนั้นนะครับ จะมีมูลค่านะครับ อาจจะมากกว่า 3,000 ก็ได้ 4 5 6 7,000 ก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าการันตีเนาะว่าไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับ โอเค มาดูกัน เกมนี้นะครับ โดยหลักการเนี่ยผมคิดว่าเวลาที่คุณ เรียกไงวะพอได้ยินคำว่ากล่องสุ่มคุณอาจจะมี pain point ในใจเนาะผมก็มีครับ เพราะว่า อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในไทยเนี่ยเราก็จะเจอกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มนะครับ จากหลายหลายทางหลายๆแบบที่คุณไปเจอมานะผมก็เจอครับ แล้วมันก็จะมีสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ ซึ่งผมสัญญาว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบเนี่ยผมจะไม่เอามาใส่ ให้คุณครับ ก็คืออะไรที่ผมไม่ชอบ ผมจะไม่ทำกับคนอื่นนะครับ <laughs> ดังนั้นในกล่องสุ่มนี้ข้อที่1ครับ มันจะเป็นกล่องหลักกล่องใหญ่ครับ จะไม่มีการเอาเกมกล่องแบบ400 500มารวมกันให้ครบ 3,000 ไม่มีนะครับ มันจะต้องเป็นเกมที่แม่งใหญ่พอแบบ 3,000 ในกล่องเดียว 4,000 ในกล่องเดียวนะครับ ถ้ามันจะมีต่ำกว่า 3,000 นะครับ มันมีกรณีเดียวเท่านั้นก็คือว่ามันอาจจะเป็นเกมราคาแบบ 2,500 2,000 อะไรสักอย่างแต่ถ้ามันต้องเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันสนุกมากๆ ดีมากๆ แล้วผมอยากจะให้แบบคุณได้เล่นจริงๆนะครับ ผมอาจจะใส่เป็นแบบ 2,500 แล้วก็ใส่กล่องนึงเป็นอีก 1,000 ใส่มันเกินให้มันครบ 3,000 อ่ะเป็นไปได้ แต่น้อยนะครับ สัญญาว่าหลักๆจะเป็นกล่องหลักกล่องใหญ่นะครับ และจะต้องเป็นกล่องคอที่เล่นได้เลยครับผม จะไม่มีแบบใส่ตัวเสริมมาแล้วให้คุณไปหาตัวหลักไม่มีนะครับ นอกจากว่าถ้ามันเป็นตัวเสริมที่มันเป็น stand alone ในตัวเล่นได้เลยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่หลักๆก็คือมันต้องเปิดแล้วเล่นได้นะครับ ตัวเกมเนี่ย จะ พยายามไม่ซ้ำนะครับ ถ้าเกิดมีใครเคยเจอแบบซื้อ3สุ่มแล้วเปิดมาแม่งเกมเหมือนกันทั้ง3กล่องอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือผมไม่ได้มีความเป็นสต็อกร้านค้าที่แบบว่ามีเกมซ้ำกัน10เกมที่ขายไม่ออกแล้วคุณอยากจะปล่อยหมดเลยอะไรเงี้ยไม่มีอย่างนั้นครับ ผมจะ ทุกกล่องจะไม่เหมือนกันนะครับ ละไว้ก่อนแล้วกันว่ามีโอกาสอาจจะ 1% นะใน100มีโอกาส1ใน100ที่คุณจะเจอเกมซ้ำนะครับมันจะไม่ซ้ำกันครับผมหรือถ้าเกิดมันซ้ำ แม่งคุณต้องโชคร้ายมากๆอ่ะ <laughs> ก็คือคุณไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อหลายสุ่มอยากจะแบบ ซัดไปสัก3สุ่มนะเอาอุดหนุนพี่โจนิดนึงจะได้ลุ้นโอกาสได้ Marvel Zombie ก็ได้3ครั้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลนะครับคุณ จะไม่ได้กล่องเกมที่มันซ้ำกัน <laughs> และเกมที่ผมใส่ในกล่องสุ่มทั้งหมดนะครับจะเป็นเกม มือหนึ่งในซีลครับนะครับจะไม่ใช่เกมมือ2ไม่ใช่เกมที่อยู่ในชั้นผมแล้วมาผมเป็นมือ2มือ3จะเป็นเกมไม่ใช่นะมันจะเป็นเกมมือหนึ่งนะครับผมก็คือการันตีได้ว่าคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมูลค่าทางใจเป็นมูลค่าทางเงินเนาะคุณอาจจะอยากเอาไปขายต่อหรือคุณอยากจะต้องการความ fresh แบบว่า ในมี sync warp อยู่ในแบบมีซีลอยู่เลยอะไรเงี้ยดังนั้นเกมที่อยู่ในกล่องสุ่มทั้งหมดจะเป็น มือหนึ่งนะครับในซีลรวมทั้งเกมMarvel Zombie ด้วยเนาะก็คือจะเป็นมือหนึ่งอยู่ในซีลนะครับ ตัวเกมเนี่ย นอกจากพวกนี้แล้วเนาะถามว่าแล้วเป็นเกมแบบไหนนะครับก็ตามสไตล์ที่ผมรีวิวเลยนะครับก็คือจะเป็นเกมแบบไหนก็คือจะมีเกม Ameritrash มีเกม Euro ครับแล้วก็อาจจะมีเกม Family บ้างแต่คงไม่เยอะเพราะว่าเกม Family ที่ราคาเกิน 3,000 นะครับน่าจะไม่ค่อยมีเนาะและต่อให้มีก็คงจะเป็น ไม่กี่เกมอะแล้วก็ต้องเป็นตัวค่อนข้างที่จะเป็น Deluxe อะไรบางอย่างเนาะมันถึงจะเกิน 3,000 นะครับดังนั้นหลักๆก็จะเป็น Ameritrash แล้วก็ Euro ครับนะครับปาร์ตี้ไม่มีครับผมไม่ใช่คนเล่นปาร์ตี้นะครับ ยกเว้นคุณจะ นับว่า Nemesis เป็นปาร์ตี้เกมนะครับซึ่งผมนับ <laughs> ทีนี้ ในกล่องจะเป็นเกมยังไงนะครับ ในกล่องนะครับจะเป็น1จะเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับและผมชอบเกมนั้นผมรู้สึกมันสนุกผมอยากให้คุณได้ลองเล่นผมคิดว่าเกมนี้มันเกมที่แม่งคุ้มค่ามันโอเคมันดีมันเยี่ยมมัน excellent ฮะ ผมจะใส่เกมอย่างนั้นไว้ในกล่องสุ่มครับ หรือ2ครับเป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นครับแต่ผมดูกฎแล้วผมศึกษามาแล้วนะผมดูแล้วผมอยากเล่นผมคิดว่ามันต้องสนุกผมอยากให้คุณได้ลองนะผมคิดว่ามันใช่อะไรเงี้ย จะเป็นเกมอย่างนั้นครับผมจะใส่ไว้ในกล่องสุ่มครับ เกมที่จะไม่มีในกล่องสุ่มครับผม1เกมที่ผมเคยเล่นแล้วแล้วผมเกลียดมันครับ เกมที่ผมไม่ชอบนะครับเกมที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เรื่องมันห่วยนะครับ <laughs> มันไม่ใช่สิ่งที่ผม จะเล่นในชีวิตนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยผมจะไม่ใส่ลงไปในกล่องสุ่มครับมันจะไม่มีเกมที่อยู่ในชั้นนี้แล้วผมรู้สึกผมไม่ชอบแล้วผมเอามาใส่ให้คุณนะครับจะไม่มีครับ ผมไม่ใช่คนที่จะเอาสิ่งอย่างนั้นมาใส่ในกล่องสุ่มของผมนะ อย่างที่2ครับ เกมที่ผมไม่เคยเล่นครับ แต่ผมอ่านแล้วผมไม่ชอบมันครับ ผมไม่ชอบอะไรสักอย่างของมันนะครับ ผมรู้สึกมันไม่น่าจะสนุก ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะ work นะครับ ผมจะไม่ใส่ลงไปในกล่องสุ่มครับ นะดังนั้นกล่องสุ่มที่คุณจะได้เป็นกล่องที่ผมคัดแล้วว่าผมเคยเล่นหรือผมอยากจะลองเล่นมันต้องสนุกแน่เลย ราคาไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับ อยู่ในเป็นมือหนึ่ง blah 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 ตามนี้นะครับ เล่าต่อนิดนึงว่าทำไมมันต้อง 3,000 ใช่ไหมคือจะเล่าให้ฟังว่าผมเคยทำกล่องสุ่มมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ราคา 1,500 ตอนนั้นเนี่ยผมทำลงไปในเพจซื้อขายไว้ตั้งใจว่าเป็นแบบกิจกรรมปีใหม่แบบแจกบอร์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำสุ่ม 1,500 ครับผม ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอผมลงไปที่ 1,500 ปุ๊บอะ คือช่วง 1,500 เป็นช่วงที่หาเกมที่ดีค่อนข้างยากเว้ยคุณนึกภาพว่า 1,500 มันจะเป็นแบบ มันมีอะไรให้เล่นน้อยผมคิดว่า มันน้อยไปมันดูแบบค่อนข้าง ขยับตัวยากครับก็เลยคิดว่า 3,000 เนี่ยเป็นจุดที่มันมีเป็น sweet spot มันมีช่วงที่แบบว่ามีเกมอะไรให้แบบดีๆเยอะเว้ย นะครับข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ เล่าต่อว่าตอนที่เปิด 1,500 มันจะมี คือผมอะไม่ได้มีตอนนั้นไม่คิดว่าจะเปิดเยอะเพราะคิดว่ามันขาดทุนอยู่แล้วล่ะ <chuckles> แต่ว่าถ้าเปิดไม่เยอะก็คงขาดทุนไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่พอเปิดจริงอะมันก็มีคนแบบ CF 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 เร็วมากเว้ย ก็เลยแบบตัดจบรีบตัดจบนะครับแบบปิดกระทู้อะไรเงี้ยแต่แม่งก็ยังมีไหลๆตามมานิดนึงก็เลยแบบเกรงใจอยากให้ทุกคนได้เข้าร่วมเว้ยก็เลยรับหมดเลยนะครับ ก็เลยได้มาแบบว่า ก็พยายามแจกให้ทุกคนแหละคือทุกคนอะผมตอนนั้นผมเน้นให้แบบว่าทุกคนคือได้เกมไปแบบคุ้มค่าแน่ๆคุ้มค่าเลยแหละ แล้ว เหตุการณ์ก็คือว่าผมคิดว่าพอจบไปอะมันคุ้มค่าจริงแต่มันเฉลี่ยกันเท่าๆกันเว้ยแล้วผมก็เลยคิดว่าแม่งมันไม่มีเกมที่แบบว่าเป็นเกมไฮไลท์เนอะมันเกมแบบที่มันเฟี้ยวฟ้าวเกมแบบว่าเฮ้ยมันเป็นที่จดจำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจดคิดไว้อย่างนั้นครับคิดว่านี่คือบทเรียนเนาะแต่ถึงอย่างนั้นครับก็ไม่คิดว่าจะทำอีกจริงๆผมอะตอนนั้นผมตั้งปฏิญาณเลยว่าแบบกูจะไม่ทำอีกแล้วกล่องสุ่มครับเพราะแม่งเหนื่อยมากเพราะว่ากว่าจะขนเกมทั้งหมดเว้ยไปแพ็คไปใส่ตอนนั้นอะผมแพ็คที่เคอรี่อะจนแบบเคอรี่ปิดเลยนะ feel ว่าแบบถึงเวลาปิดแล้วแต่ผมยังไม่เสร็จอะแล้วแม่งลูกเมียก็ต้องรอในรถคือแบบมีความลำบากเยอะเลย ก็เลยคิดว่าแม่งไม่ทำแล้วเว้ยอย่างนี้แม่งเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วแบบว่าขาดทุนอีกนะครับ <chuckles> แต่ว่าโอเคก็ผ่านเวลาไปแล้วตอนนี้ก็ไม่จำนะครับก็เลยกลับมาทำอีก ล้อเล่นล้อเล่นจริงๆก็คืออยากจะให้แบบ มีอะไรกิจกรรมแบบเป็นความผูกพันของช่องอ่ะรู้สึกว่ามันน่าจะเฮฮาดีนะครับน่าจะมันแหละคราวนี้เพราะว่า Marvel Zombie อะคุณ มันแม่งที่สุดแล้วตอนเนี้ย จริงๆไม่ต้องชอบบอร์ดเกมก็ได้ แค่คุณเป็นแฟนแบบพันธุ์แท้ของ Marvel ถูกไหม คือนี่คือบอร์ดเกมที่มี miniature แม่งแบบโคตรครบอะตัวหลักอะแบบเป็น Wolverine เป็นอะไรเงี้ย เป็นแบบ Cyclops อย่างเงี้ย คือคุณหาที่ไหนก็ได้เว้ย แต่เนี่ยคือบอร์ดเกมที่มันมีตัวยิบย่อยตัวที่คุณอาจจะหา miniature ที่อื่นไม่ง่ายแล้วอะ แล้วรวมทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในเกมเกมเดียวเว้ย แล้วก็เล่นก็สนุกด้วยนะครับ เผื่อใครไม่ทราบนะครับ ผมชอบ Zombicide ตัวแฟนตาซีมากตัว Black Plague ตัว Green Horde นะครับ คิดว่าสนุกที่สุดแล้วนะครับ แต่ภาคนี้สนุกกว่าเว้ย เพียงแต่ผมไม่นับ เพราะผมรู้สึกว่าผมตัดออกจาก Zombicide ไง ไอ้นี่คือ Marvel Zombie ผมแยกออกจาก Zombicide เว้ย เกมภาคนี้ดีจริงนะครับ มันมี gameplay ที่ผมว่ามันหั่นชิ้นใหม่ที่กินดีกินง่ายแม่งอร่อยด้วยนะครับ สรุปว่าเป็นเกมที่ดีแล้วกัน ก็เลยอยากเอามาจัดนะครับ จัดในวันนี้ครับ ดังนั้นก็ มา เรียกว่ามา encourage แล้วกันว่าแบบนะ ซื้อเถอะ เป็นกล่องสุ่มที่ผมอยากจะจัดที่สุดแล้ว และคิดว่ามันจะเฮฮาที่สุดในช่องด้วยนะ มันสุดแล้วนะครับ แหมจัดกล่องสุ่มแม่งที่มันมีรางวัลอย่างเงี้ย แล้วมันมีแน่ๆครับ คือมันอยู่ในพูลนี้แน่ๆครับ จะไม่มีการแบบนึกออกไหมกล่องสุ่มแบบสุ่มกะโหลกกะลาอะไรก็ไม่รู้ คุณก็ไม่รู้ลุ้นว่าคุณจะได้อะไรใช่ไหม เขาแบบ มันมีแหละ แต่ไม่รู้จะออกชาติไหนอะไรเงี้ย แต่นี่คุณออกแน่ๆครับ ออกในวันนี้แหละพร้อมกันนะครับ <laughs> เพราะว่าผมขายทีเดียว โอเคครับ คราวนี้ มา ต่อกันนิดนึงนะครับ disclaimer ไว้นะครับ ก็คือ ผมไม่สามารถรับผิดชอบนะครับตำหนิอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไม่พอใจในตัวผลิตภัณฑ์ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เกิดกล่องสุ่มส่งไปแล้วนะครับ แล้วคุณแบบว่า เฮ้ย พี่โจมันมีแบบ มันมี รอยยับอะไรอยู่นะ มีรอยบุบตรงนั้นนิดนึง เป็นตาแมว แต่ผมไม่อยากจะขอคืนอะไรเงี้ย คือผมรับผิดชอบไม่ได้นะ อันนี้เตือนไว้เลยนะครับ ก็คือ ผมไม่ใช่ระดับร้านค้าที่จะสามารถรับผิดชอบคุณได้นะครับ ดังนั้นก็ ถ้าเกิดคุณ คาดหวังว่าคุณอยากจะได้เกมที่มันมีความเนียบสูงๆเนาะอะไรเงี้ย ก็คือ ผมอาจจะ รักษาความ perfect ขนาดนั้นไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมสัญญาได้ว่าเกมที่ส่งไปเนี่ยผม จะดูแลมันมาผ่านมือผมแล้วนะครับ คือตรวจสอบแล้วนะครับ จะไม่เป็นเกมที่แบบ หัก บุบทะลุแบบยังไม่จะไม่เป็นอย่างนั้นครับ แต่ก็จะไม่เนี้ยบถึงขั้นที่แบบกริบแบบคมบาดตัดกระดาษขาดอะไรเงี้ย คือผมคิดว่ามันก็เป็นบอร์ดเกมเนาะ มันก็ใช้มาเอาไปเล่นนะครับ มันมีตำหนิได้บ้าง แต่ไม่ใช่ถึงขั้นที่มีปัญหากับการใช้งานจริงๆนะครับ ดังนั้นก็แล้วในฐานที่เข้าใจเนาะ อย่างเช่นไอตัว Marvel Zombie เนี่ยผมมีชุดเดียวนะครับ มันไม่มีชุดสำรองนะครับ คุณได้ไปแล้วปรากฏว่ามันมีมุมบุบขึ้นมาอย่างเงี้ย คือผมเปลี่ยนให้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือ disclaimer ไว้นะครับ ตรงนี้ โอเค คราวนี้มาต่อกันในเรื่องของ การสั่งซื้อแล้วกันนะครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะลิงก์กลับไปที่ตัวของเพจ Facebook ของบอร์ดก่อนนอนนี่แหละ ก็จะประกาศไว้ในนั้นครับในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับ แต่ว่าก็จะพูดตรงนี้ด้วยนะครับแต่เป็น2ฝ่ายแล้วกัน ถ้าเกิดฟังในนี้แล้วไม่เข้าใจก็ไปอ่านในเพจได้นะครับ จะขายนะครับเป็นสุ่มละ 3,000 นะครับ โอนเงินเข้าบัญชีผมเลย ซึ่งผมก็จะแจ้งไว้นะครับในเพจนั่นแหละนะครับ ก็เมื่อคุณโอนเงินแล้วคุณก็ส่งสลิปนะครับเข้ามาที่ inbox ของเพจบอร์ดก่อนนอนได้เลยครับผม ตัวของสลิปที่คุณโอนเงินเข้ามาเนี่ยยังไงก็ตามมันก็จะมี statement อยู่ที่ตัวบัญชีผมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลว่ามันจะหายไปไหนนะครับ ดังนั้นถึงแม้คุณจะไม่ส่งสลิปมาผมก็ยังมี record อยู่นะ แต่ว่าคุณส่งสลิปมาเพื่อเป็นการ confirm กับผมอีกครั้งหนึ่งผมก็จะได้โอเค confirm นะครับว่าโอเค รับรู้ จริงๆแล้วนะเป็นหลักฐาน2ฝั่งนะครับ ประมาณนั้นครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามทุกสลิปที่โอนเข้ามานะครับ มันก็จะไปรวมอยู่ใน pool ในการจับฉลากอยู่แล้วยังไม่เล่าเรื่องการจับฉลากใช่ไหมนะครับ โอเคครับทุกสุ่มนะครับ 3,000 บาทคุณซื้อหลายสุ่มได้นะครับ ก็จะมีความมีโอกาสมากขึ้นแล้วกันนะทุกสุ่มก็จะได้รางวัลเหมือนกันนะครับ ราคาบอร์ดเกมการันตีเหมือนกันนะครับ ผมจะตัดยอดนะครับในการสั่งซื้อได้เที่ยงคืนของวันที่ศุกร์ เที่ยงคืนของวันศุกร์ที่14นี้นะครับก็คือ14มิถุนายนครับผม หลังจากนั้นผมจะรวมข้อมูลทั้งหมดในวันเสาร์นะครับ แล้วก็จะมาจับรางวัลใหญ่ก็คือตัวของ Marvel Zombie ตรงนี้นะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ ยังไม่ชัวร์เวลาเนาะน่าจะเป็นช่วง เที่ยงหรืออาจจะเป็นบ่ายๆนะครับ ทีนี้ ผมจะจับเฉพาะรางวัลใหญ่สุดก็คือ Marvel Zombie นะครับ รางวัลเดียวนะครับ ก็คือ คุณรู้เลยตอนนั้นเลยว่าใครได้ตอนนั้นเลยนะครับ ส่วนรางวัลอื่นผมจะ ไม่ได้ประกาศเนาะผมจะส่งกล่องสุ่มไปให้คุณ แล้วคุณก็ไปเปิดลุ้นกันเองที่บ้านครับผม โดยที่การจัดส่งนะครับ ถ้าแบบมีคนสั่งมาแบบ20 สุ่มอย่างเงี้ย ผมคงจัด ในครั้งเดียวไม่ไหวเนาะอาจจะแบบจะแบ่งเป็นแบบ10 กล่องตอนเช้า10 กล่องตอนบ่ายอะไรเงี้ยก็คือผมจะจัดส่งในช่วงอาทิตย์หน้าเนาะแต่ยังไม่การันตีวันนะว่าวันไหนนะแต่อยู่ในช่วงอาทิตย์หน้านี่แหละนะครับถ้าเกิด late อะไรก็มีบ้างแต่ว่าละไว้ในฐานที่รับรู้กันแล้วกันว่าอาจจะส่งไปไม่พร้อมกันนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะก็คือว่าผมจะมี list ของกล่องอยู่แล้วมันมี number ของกล่องทั้งหมดนะครับแล้วก็สุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นทุกกล่องมีการสุ่มแน่นอนนะครับ โอเค น่าจะครบแล้วนะครับโดยพื้นฐานก็จะมี ข้อมูลอยู่ในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์ใต้คลิปไปที่ตัวของเพจบอร์ดก่อนนอนและผมก็น่าจะไปโพสต์อีก2ที่ก็คือในห้องซื้อขายเนาะเป็นในเพจซื้อขายบอร์ดเกมนะครับแล้วก็ใน Lounge นะครับประมาณนี้ครับก็ ก็ตั้งใจมากนะสำหรับโปรเจกต์นี้เพราะคิดว่าน่าจะเป็นโปรแกรม เป็นกิจกรรมที่ทุกคนเข้าถึงโดยที่ไม่มีใครเจ็บตัวนะครับ นอกจากผม <laughs> ก็คือคุณแบบ คุณซื้อสุ่ม 3,000 นะแล้วคุณได้เกมมูลค่าไม่ต่ำกว่า 3,000 นะข้อที่1นะครับแล้วคุณได้ลุ้นตัวของ Marvel Zombie ไม่ใช่แค่ Marvel Zombie หรอก ใช่ Marvel Zombie มันคือหลักใหญ่ใจความถูกไหมคุณได้มาก็เหมือนกับคุณแบบ คุณได้แบบโอ้โห 30,000 แล้วก็เป็นเกมที่แบบว่าหลายคนคงเป็นอยู่ในความฝันของหลายๆคนด้วยใช่ไหมครับแต่ถึงไม่ได้อะคุณก็ได้เกมอื่นไปเล่นไงดังนั้นโดยพื้นฐานผมก็มองว่ายังไงก็ win-win อะแล้วก็ ด้วยเรียกว่าเป็นการ มีกิจกรรมร่วมกันของช่องแล้วกันเราไม่เคยมีกิจกรรมแบบที่เราได้ทำอะไรด้วยกันอย่างนี้นะฮะดังนั้นก็หวังว่าจะมาเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนี่คือ Marvel Zombie นะครับมีกล่องอะไรบ้างนะครับ มีกล่องหลักที่คุณจะเห็นอยู่แล้วนะครับตามร้านเนาะแล้วก็มีกล่องนี้ครับกล่องนี้คืออะไรมันคือกล่อง Stretch Goal นะครับ Exclusive มันคือกล่อง ที่ แจกฟรีครับมาใน Kickstarter และขนาดแม่งใหญ่กว่ากล่องหลัก <laughs> คือหนากว่า นิดนึงนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้คือกล่อง X-Men ครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างมีกล่อง Clash of Sinister นะครับSinister ให้ดูนะครับคือทุกกล่องเนี่ยมันจะเป็น ตัว Kickstarter นะครับมันจะเป็น นี่เป็น KS เห็นไหมมันจะเป็นรหัส KS ก็คือจะเป็นอยู่ในเพจ Kickstarter นะครับ ลืมบอกไปสำคัญมาก มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าเกิดใครหวังว่าเอ้ยมันเป็นตัวไทยไม่ใช่นะนี่คือตัวภาษาอังกฤษนะครับแล้วแต่ความชอบนะผมชอบภาษาอังกฤษไม่ได้กระแดะแต่ว่า มันจบว่าไม่ต้องลุ้นว่ากล่องเสริมเขาจะมาไหมนะครับแล้วก็ ภาษาอังกฤษมันก็ฟอนต์สวยกว่าโอเคแต่เกมนี้มันไม่ใช่ภาษาเยอะหรอก มีกล่อง Fantastic Four ครับผม Under Siege ครับมีกล่อง Hydra Resurrection ครับผม มีตัวของกล่อง Guardian of the Galaxy ครับ มีกล่อง Sentinel Strike ครับผมอันนี้กล่องหนาเลยว่ะเป็นตัวหุ่น Sentinel 3 ตัวเริ่มเทิมเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการอยากทำ tile ตัวเองครับ นี่ครับ tile set ครับให้คุณออกแบบเกมด้วยตัวเองได้ อะไรอีกนะครับยังไม่จบ มี นี่ครับผม Artist Special Edition Set ครับก็จะเป็น Miniature เสริมที่จะเป็นแบบ เป็น Alternative Version ครับผมมีตัวของ Plastic Token ครับผมจริงๆใน Developer Page ไม่มีนะนี่คือเพิ่มมาครับผม เป็นเรียกว่า All In อย่างแท้ True แล้วก็ตัว Dice Set ครับ เนี่ยคือเกือบหมดแล้วสุดท้ายก็คือด้านหลังผมครับผมตัวของ Galactus ยักษ์ คือมันใหญ่มันใหญ่จริงๆ คือนี่มันอยู่ด้านหลังไงมันดูมันเล็กใช่ไหมจริงๆมันใหญ่แบบผมต้องกอดอุ้มขึ้นมามันแบบ มันไม่ใช่แค่ใหญ่เว้ยมันหนักด้วย และนะครับใน Galactus เนี่ยจะมี Exclusive อีกตัวนึงก็คือ Quicksilver นะครับทั้งตัว Human แล้วก็ไม่ใช่ Human ตัว Hero แล้วก็ตัวซอมบี้เนาะก็คือใครที่เป็นแฟนของQuicksilver นะครับคุณจะต้องมี Galactus แต่ต้องมีแหละมันจะได้ครบเว้ยเพราะว่าตัว Galactus มันก็มี gameplay ของมันใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้เลยครับเป็นของคุณได้ครับเพียงแค่คุณมาลุ้น <laughs> ในกิจกรรมสุ่มก่อนนอนครั้งที่1ครับ มากันเยอะๆนะครับอยากให้ได้มีชื่ออยู่ในกงล้อด้วยกันนะแบบนะเจอกันหน่อย ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับวันอาทิตย์นี้ครับ บ๊ายบาย